กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Most News ค่ะ กับช่วงนี้ MOST WORLD เรื่องราวของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เกิดขึ้นรอบโลกใบนี้เราหยิบยกมาพูดคุยกันในช่วงนี้ค่ะ 2 เรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ เรื่องแรกค่ะ มีการพูดคุยถึงเรื่องของการใช้ความเย็นมาเพิ่มชุดโครโมโซมสำหรับการผลิตกุ้งกุลายักษ์ ถือว่าเป็นผลงานสุดล้ำของนักวิจัยภาคใต้ โอ้โห แบบนี้แล้วน่าติดตามมากๆ จะมาช่วยเพิ่มผลผลิตได้อย่างไร ติดตามได้ในช่วงนี้กับ MOST WORLD รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ นักวิทยาศาสตร์ของเยอรมันนั้นกำลังมีความคิดมีแนวคิดที่อยากจะสร้างมือเทียม ที่ใช้ชื่อว่า Bionic Hand ค่ะ สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้เหมือนกับมือที่เป็นมือธรรมชาติอย่างแท้จริง จะสามารถทำได้จริงหรือไม่ ติดตามได้ในช่วงนี้กับ MOST WORLD ค่ะ นักวิจัยนะคะได้มีการพูดถึงเรื่องของการผลิตกุ้งกุลาดำยักษ์ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นผลสำเร็จนะคะ หลังจากที่มีการค้นพบถึงเทคนิคการจัดชุดโครโมโซมด้วยความเย็นค่ะ ถือได้ว่าเป็นการยกระดับการผลิตกุ้งกุลาดำให้เลี้ยงง่าย ทนต่อโรคและยังโตไว จับขายได้ภายในระยะเวลาถึง 3 เดือนเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะมีการจับมือในการทำงานร่วมกันกับภาคเอกชนค่ะ เป็นการเปิดบริษัทผลิตลูกกุ้งขายด้วยนวัตกรรม ตรวจจับการวางไข่ เก็บไข่อัตโนมัติที่คิดค้นขึ้นเอง เพื่อเป็นการลดปัญหาลดการสิ้นเปลืองแรงงานค่ะ โดยข้อมูลนี้นะคะถูกเปิดเผยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ภัทธิราพงษ์ทิพาธีค่ะ ท่านเป็นอาจารย์จากประจำคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ท่านได้ให้ข้อมูลไว้ได้อย่างน่าสนใจค่ะ ว่าการพัฒนาเทคนิคเหนี่ยวนำโครโมโซม 3 ชุด ถือเป็นการพัฒนายกระดับสายพันธุ์กุ้งกุลาดำให้มีความต้านทานโรคมากขึ้น ใช้เวลาในการเลี้ยงให้น้อยลง ด้วยหลักการทางเทคโนโลยีชีวภาพนั่นเองค่ะ ถือได้ว่าเป็นการต่อยอดจากงานวิจัยของท่านอาจารย์เองที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ ที่อาจารย์นั้นได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับโรคระบาดในกุ้งค่ะ ถือได้ว่าเป็นปัญหาสำคัญในลำดับต้นๆ ที่จะทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจเกิดขึ้น
ค่ะ
ซึ่งในขณะนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบเลยนะคะว่าจากงานวิจัยจากการค้นคว้าทดลองนั้น ประสบผลสำเร็จอย่างยิ่ง จนสามารถที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดแล้วก็ทำวางขายออกสู่เชิงพาณิชย์ได้ และยังสามารถที่จะนำไปจดในรูปแบบของการจดทะเบียน จดตั้งจัดตั้งในบริษัทผลิตลูกกุ้งพันธุ์ในชื่อของบริษัท Noble Food จำกัดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โดยที่กรรมการผู้จัดการของบริษัท Noble Food ค่ะ
ค่ะ
ชื่อว่าคุณทีสิทธิ์จิตพิบูลค่ะ ได้มีการเปิดเผยว่า เรื่องของการเหนี่ยวนำโครโมโซม 3 ชุด จากปกติที่กุ้งเนี่ยมีอยู่แค่ 2 ชุดเนี่ยนะคะ เป็นวิธีหนึ่งในการที่จะปรับปรุงพันธุ์ของสัตว์น้ำอยู่แล้วค่ะ โดยที่การจัดชุดโครโมโซมของสัตว์น้ำเนี่ยใช้ชุดโครโมโซมของสัตว์นั้นๆ ประเภทนั้นๆ เองนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีข้อดีอยู่หลากหลายข้อเลยทีเดียวค่ะ อย่างแรกเลยก็คือกุ้งกุลาดำ 3N เนี่ยคือมันจะมีทั้งเป็นเพศผู้แล้วก็เพศเมียค่ะ แต่ว่าจะมีอัตราการเจริญเติบโตได้ดีกว่ากุ้งปกติ เรียกว่ามีเป็นตัวเลขออกมาด้วยนะคะ ก็คือ 1.3 ถึง 1.9 เท่าเลย จากเดิมก็คือถ้าเป็นกุ้งกุลาดำแบบปกติเนี่ยต้องใช้เวลาการเลี้ยงประมาณ 4-5 เดือน ถึงจะนำมาจำหน่ายหรือว่านำมาบริโภคได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพันธุ์แบบใหม่อันนี้เนี่ยนะคะ ก็ใช้เวลาลดเหลือเพียงแค่ 2-3 เดือนเท่านั้นก็สามารถที่จะเก็บขายได้ โดยที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยเท่ากับการเลี้ยงแบบปกติ 4-5 เดือนเลย ก็คือสามารถย่นระยะเวลาในการเลี้ยงหรือว่าการเพาะพันธุ์ได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงการเพิ่มจำนวนของโครโมโซมค่ะ จะทำให้สัตว์มีเซลล์เพิ่มขึ้น พอมีเซลล์เพิ่มขึ้น ตัวก็ใหญ่ขึ้น ขนาดก็คือใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ขายได้ราคาดีมากขึ้น ถ้าเกิดว่ากุ้งมีตัวใหญ่ขึ้นค่ะ แต่ว่าบางคนมีความกังวลว่า ถ้าเกิดว่าใช้วิธีแบบนี้แล้วเนี่ยรหัสพันธุกรรมของกุ้งจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าไม่เปลี่ยนค่ะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
รหัสพันธุกรรมของกุ้งยังเหมือนเดิม นั่นหมายความว่าจะไม่ใช่เทคนิคทางพันธุวิศวกรรม หรือพูดง่ายๆก็คือไม่ใช่กุ้งแบบ GMO นั่นเอง
ค่ะ
ก็คือจะไม่เกิดอันตรายค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีอีกหนึ่งอย่างที่แปลกไปก็คือกุ้งรุ่นลูกของพันธุ์ใหม่แบบนี้เนี่ยค่ะจะเป็นหมันค่ะ เพราะว่าไม่สามารถแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ได้ อันนี้เนี่ยเขาตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเป็นการป้องกันการขยายพันธุ์แบบที่ไม่มีสิทธิบัตรนั่นเอง
อืม ค่ะ
เพราะว่าเขาจดสิทธิบัตรไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับกุ้งปกติที่เลี้ยงในเวลาเท่า ๆกันเนี่ย กุ้งที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์ด้วยวิธีโครโมโซมแบบนี้แล้วเนี่ย ตัวจะใหญ่อย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวค่ะว่าใหญ่กว่าค่ะ เพราะว่ากุ้ง 3N ที่ได้เนี่ยเป็นหมันทั้งหมด แล้วก็ส่วนมากเป็นเพศเมีย ในอัตราส่วน
อืม
2 ต่อ 1 ค่ะ ที่สำคัญเลย กุ้งแบบใหม่นี้เรียกว่ากุ้งแบบใหม่นะกุ้งแบบใหม่นี้เนี่ยทานอาหารได้ดีกว่าทำให้ปัญหาในของเสียในบ่อเลี้ยงกุ้งเนี่ยลดลงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความต้านทานโรคมากขึ้น ทนต่อสภาพแวดล้อมมากขึ้น ผู้ที่เลี้ยงกุ้งเนี่ยก็คือไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้สารเคมีอื่นๆ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำที่ใช้เลี้ยงกุ้งบ่อย ไม่ต้องให้อาหารมาก และที่สำคัญพอไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ ก็จะไม่เปลืองในเรื่องของค่าแรงงานมากเหมือนเช่นเคยค่ะ เป็นอีกหนึ่งหนทางในการที่ผู้ประกอบการเลี้ยงกุ้งเนี่ยจะสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ค่ะ เรียกว่าเป็นการตอบโจทย์ผู้ประกอบการทั้งหมดเลย ลดต้นทุนได้ด้วย แล้วก็ขนาดหรือว่าไซส์ของกุ้งเนี่ย ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็มีการบอกออกมาด้วยค่ะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาที่ผู้ที่ซื้อนำไปบริโภคแล้วเนื้อของกุ้งมีรสชาติอร่อยกว่าแบบปกติคือเด้งกว่าโอ้โห
ค่ะ โอ้โห คือฟังถึงคุณภาพแล้วก็สรรพคุณต่างๆเหล่านี้แล้วย้อนกลับไปหลายปีก่อน
ค่ะ
เรื่องของการพัฒนาการทางด้านของการเจริญเติบโต
อืม
ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปในเรื่องของการเกษตรอย่างมากเลยก็คือเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์การปลูกพืชผักต่างๆ
ค่ะ
ยังไม่เคยได้ยินนะคะว่าการปลูก พืชขออภัยค่ะ การเลี้ยงกุ้งแบบนี้จะใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถจะช่วยให้ขยายพันธุ์กุ้งได้
อา
เนื้อกุ้งมีความอร่อยมากยิ่งขึ้น นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจแล้วชอบมากๆเลยนะคะกับงานวิจัยในครั้งนี้
ค่ะ
ด้วยสโลแกนที่ว่าเลี้ยงง่ายทนโรคโตไวจับขายได้ภายใน 3 เดือน
โอ
เรียกว่าถูกอกถูกใจบรรดาผู้ประกอบการการเลี้ยงกุ้งอย่างแน่นอน
้ ค่ะ
โดยเฉพาะกุ้งกุลาดำยักษ์แบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเศรษฐกิจหนึ่งสินค้าเศรษฐกิจที่น่าจะส่งออกได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
โดยวิธีการเลี้ยงแบบนี้นะคะมักจะนิยมใช้กับสัตว์ที่เป็นอาหารทะเลค่ะ โดยเฉพาะหอยปลาแล้วก็กุ้งทั่วไปค่ะ ซึ่งถือว่านี่คืองานที่ท้าทายมากๆสำหรับนักวิจัยที่จะต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนนะคะว่าในสัตว์แต่ละชนิดนั้นเหมาะกับการจัดโครโมโซมด้วยวิธีการรูปแบบใด ในอุณหภูมิแบบไหน ในสารเคมีชนิดใด ซึ่งจากการศึกษาในกุ้งกุลาดำของท่านอาจารย์ท่านนี้นะคะเป็นระยะเวลานานก็ได้ข้อสรุปแล้วค่ะว่าการใช้ความเย็นนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการเหนี่ยวนำการเพิ่มชุดโครโมโซมที่ดีที่สุด ซึ่งจะนำมาสู่การสร้างเครื่องผลิตกุ้งกุลาดำ 3N ในแบบอัตโนมัติค่ะ
ค่ะ
โดยเครื่องตรวจการจับวางไข่ของกุ้งกุลาดำนะคะ แล้วก็เครื่องมือเก็บไข่กุ้งกุลาดำที่ในขณะนี้มีการจดสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการผลิตลูกกุ้ง 3N ของบริษัท Noble Food จำกัดนั่นเองค่ะ นอกจากการวิจัยรูปแบบของการจัดชุดโครโมโซมเพื่อพัฒนาแล้วก็ยกระดับสายพันธุ์ในการเลี้ยงกุ้งกุลาดำแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องของการสร้างเครื่องมืออัตโนมัติในอนาคตก็กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
โดยนอกจากนี้นะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พันธิราค่ะ ยังเปิดเผยด้วยนะคะว่าในอนาคตข้างหน้า มีการวางแผนที่จะทำงานวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับเรื่องของกุ้งกุลาดำเท่านี้เรามองว่าประสบผลสำเร็จแล้วขนาดของกุ้งมีขนาดไซส์ที่ใหญ่ขึ้น
อืม
ความอร่อยก็มีมากขึ้น
ค่ะ
รวมถึงกระบวนการในการเลี้ยงก็เลี้ยงได้ง่ายขึ้นทนต่อโรค เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าเสียหาย
ค่ะ
จะน้อยลงในทันทีแต่ว่าเท่านี้ท่านดร.ภัทธิรายังบอกว่าไม่เพียงพอค่ะ เพราะว่าอยากจะศึกษาถึงองค์ประกอบทางชีวเคมี โดยเฉพาะเรื่องของกรดอะมิโน เรื่องของไขมันในกุ้ง การศึกษาเกี่ยวกับการต้านทานโรคเรืองแสง
ค่ะ
ตัวแดงตัวขาว การศึกษาการทนต่อความเครียดในสภาวะต่างๆ รวมถึงการศึกษาคุณภาพของเนื้อหลังการเก็บเกี่ยว นั่นก็หมายถึงว่าเวลาที่จะนำไปขายนั่นเอง
ค่ะ
เนื้อของกุ้งมีความอร่อยมากน้อยแค่ไหน
อื ม
เพื่อที่จะนำไปต่อยอดความรู้ และสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการที่จะซื้อลูกกุ้ง ไปเลี้ยงในเชิงอุตสาหกรรม โอ้โห
ค่ะ
ต้องชื่นชมกับงานวิจัยดีๆ แบบนี้นะคะ เมื่อมีเครื่องเก็บไข่กุ้ง เครื่องวางไข่กุ้งต่อไปในอนาคตข้างหน้าเราก็จะได้กุ้งกุลาดำที่มีสายพันธุ์ที่มีคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมจำหน่ายในภาคเศรษฐกิจในเชิงเศรษฐกิจด้วยราคาที่เรียกว่าน่าจะถูกอกถูกใจผู้ประกอบการ รวมถึงผู้บริโภคค่ะ ถึงแม้ว่าราคานั้นอาจจะเป็นราคาคุณภาพ แต่คุณภาพที่ได้ตามมาจากการบริโภคกุ้งที่เกิดขึ้นจากการเลี้ยงแบบจัดชุดโครโมโซมแบบนี้
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้คุณนั้นบริโภคเนื้อกุ้งได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ
อืม
ติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นต้องขอบคุณนักวิจัยจากเยอรมันค่ะ เมื่อเรากำลังพูดถึงอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายแน่นอนว่า
ค่ะ
เราโชคดีที่เกิดมามีอวัยวะครบทุก 32 ประการ
อืม
เวลาที่เราทำงานสิ่งต่างๆ ถ้าหากว่าเกิดอาการเจ็บข้อมือทำงานไม่ค่อยถนัด
ค่ะ
เราก็รู้สึกติดขัดแล้ว แต่ผู้ที่พิการผู้ที่ทุพพลภาพในอวัยวะต่างๆ นั้น เขาน่าจะมีปัญหาแล้วก็มีความรู้สึกว่าด้อยคุณภาพในการใช้ชีวิตมากกว่าเราเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นมือของมนุษย์นั้นถือว่าเป็นผลงานการสร้างสรรค์ของธรรมชาติ
ค่ะ
ที่มีความสลับซับซ้อนมากที่สุดอย่างหนึ่ง แน่นอนว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของการผลิตมือเทียมค่ะ ให้กับผู้ที่สูญเสียมือจริงไป นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยบอกเลยนะคะว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยที่เรากำลังจะทำขึ้น
อา
เพราะว่านอกจากมือเทียมที่ทำขึ้นนั้น อยากจะเลียนแบบให้เหมือนกับมือธรรมชาติ หรือว่ามือจริงให้ได้มากที่สุด ทั้งเรื่องของน้ำหนักเบา
ค่ะ
อ่อนนุ่ม แล้วยืดหยุ่นให้ได้มากที่สุดแล้วนะคะ ยังจะต้องมีความแข็งแรงเพื่อให้สามารถใช้งานหรือว่าหยิบจับสิ่งของต่างๆ ควบคุมการทำงานการสั่งงานของเจ้ามือของเจ้าของมือได้อย่างสะดวกโดยในปัจจุบันนะคะอวัยวะเทียมทั่วไปนั้นมักจะใช้ระบบการเคลื่อนไหวแบบไฮดรอลิก
ค่ะ
หรือว่าระบบไฟฟ้า หรืออาจจะเป็นระบบมอเตอร์หัวฉีดอัดลมค่ะ เพื่อจะทำให้อวัยวะเทียมนั้นเคลื่อนไหวได้ใกล้เคียงอวัยวะจริงที่สุดนั่นคือื
อ ม
ระบบการทำงานของอวัยวะเทียมในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้ค่ะมีนักวิทยาศาสตร์หรือว่านักวิจัยจากมหาวิทยาลัยซาแลนด์ค่ะได้มีการทดสอบนวัตกรรมที่เขามีความเชื่อค่ะว่าจะสามารถนำมาพัฒนาเป็นมือเทียมได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีการใช้ไฟเบอร์ที่มีน้ำหนักเบาค่ะสร้างจากโลหะที่ผสมขึ้นมาระหว่างนิกเกิลแล้วก็ไทเทเนียมสามารถนำมาเปลี่ยนรูปร่างได้เมื่อเวลาที่วัสดุนั้นเชื่อมกับไฟฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งทางด้านของคุณฟิโลมินาซิโมนนะคะเป็นนักศึกษาปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยนี้แหละค่ะมหาวิทยาลัยซาแลนด์นะคะเขาบอกว่าการเคลื่อนไหวของมือเทียมที่มีชื่อว่า Bionic Hand นี้เนี่ยเขากำลังพัฒนาอยู่ค่ะแล้วก็มีการใช้สายไฟขนาดเล็กเป็นหลักเมื่อมีการกระตุ้นด้วยไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้นิ้วต่างๆสามารถขยับได้ก็คือไม่ใช่ขยับแค่ซ้ายขวาหน้าหลังเป็นแกนแกนแบบนั้นแต่ว่าสามารถขยับได้แบบอิสระเลยเหมือนมือของคนเราที่เราสามารถขยับได้เลยนั่นเองค่ะ
คือถ้าให้จินตนาการตามภาพที่คุณซิมอนต้องการนั่นก็คือมือของเราในปัจจุบันนี้ค่ะสามารถเคลื่อนไหว
อืม ค่ะ อา
ไปในทิศทางต่างๆหรือควบคุมการทำงานต่างๆผ่านระบบของกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ผ่านเรื่องของความสลับซับซ้อนของธรรมชาติอย่างที่นักวิจัยกำลังพูดถึงอยู่จริงๆนะคะแต่การทำอวัยวะมือเทียมนี่แหละค่ะเรื่องของเส้นเอ็นเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของมวลขนาดต่างๆที่อยู่ในมือเทียมนั้นจะใช้เรื่องของสายไฟชิ้นเล็กๆเนี่ยนะคะเป็นการทำหน้าที่ในการประสานงานให้มือเทียมหรือว่าอวัยวะเทียมที่นักวิจัยกำลังสร้างขึ้นนี้
ค่ะ อื ม ค่ะ อา ค่ะ
เสมือนกับมือจริงที่กำลังขยับเขยื้อนอยู่ตอนนี้ให้มากที่สุดนะคะโดยคุณซิโมนบอกว่าการนำสายไฟจิ๋วนั้นมาใช้จะเป็นการช่วยสร้างกล้ามเนื้อเทียมแล้วก็เส้นเอ็นเทียมที่มีน้ำหนักเบาแต่ว่ามีความแข็งแรงก็คือเหมือนกับเป็นการเลียนแบบให้เหมือนของจริงให้ได้มากที่สุดค่ะนอกจากนั้นเจ้าสายไฟจิ๋วตัวนี้จะต้องสามารถควบคุมความยืดหยุ่นโดยอาศัยแรงเสียดทานของสายไฟฟ้านะคะในสายไฟขนาดเล็กให้ได้ค่ะจะทำให้สามารถควบคุมท่วงท่าของมือและนิ้วเทียมนี้ได้ด้วยสายไฟขนาดจิ๋วดังกล่าวนะคะโดยไม่ต้องติดตั้งตัวรับส่งสัญญาณหรือว่าเซ็นเซอร์เพิ่มแต่อย่างใดค่ะโอ้โหเป็นความมหัศจรรย์ที่น่าสนใจมากๆนะคะคือในมือของเราเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อ
ค่ะ ใช่แล้ว อา ค่ะ
มันเป็นระบบของอวัยวะต่างๆที่เกิดขึ้นแต่นักวิจัยคุณซิโมนกำลังจะใช้สายไฟขนาดจิ๋วมาทำหน้าที่เป็นกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆของมืออันนี้เพื่อจะทำให้มือเทียมนั้นเหมือนกับมือจริงให้ได้มากที่สุด
อื ม สามารถเคลื่อนไหวได้เหมือนมือของมนุษย์จริงๆเลยค่ะโดยที่อีกหนึ่งท่านค่ะที่มีส่วนอย่างมากเลยในงานวิจัยนี้นะคะท่านก็คือท่านอาจารย์สตีเฟนซิเล็กนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยนี้ค่ะ มีการเชื่อว่ามีอีกหนึ่งนวัตกรรมค่ะ ชื่อว่านวัตกรรม Shape Memory Alloy ค่ะ จะนำไปสู่การสร้างมือเทียมที่สามารถเคลื่อนไหว และก็ทำงานได้อย่างเป็นธรรมชาติเหมือนมือจริง หรือว่าคล้ายมือจริงมากๆเลยค่ะ หากมองไปที่แนวทางการพัฒนาอวัยวะเทียมในอนาคตนะคะ ก็จะพบว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขากำลังพยายามทำให้อวัยวะเทียมนั้น สามารถที่จะถูกกระตุ้น แล้วก็มีความรู้สึกได้เหมือนอวัยวะจริง ๆ ก็คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ใส่มือเทียมอาจจะแค่อยากจะหยิบก็บังคับให้หยิบ แต่ถ้าไปจับโดนสิ่งของที่มีความร้อน อาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะว่าไม่ใช่อวัยวะจริง ๆ ของเรา แต่ทีนี้เนี่ยเขามีความมุ่งหวังว่าอยากจะให้คนที่ควบคุมอวัยวะเทียมนั้นเนี่ยมีความรู้สึกได้จริง
ค่ะ
ๆ เหมือนอวัยวะจริง ๆ เลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะต่อสัญญาณที่ได้รับไปยังแผงควบคุมขนาดจิ๋วเพื่อส่งสัญญาณกระตุ้นไปยังกล้ามเนื้อต่างๆ ต่อไป ก็คือจะเหมือนอวัยวะของเราเลยทีเดียวค่ะ โดยที่สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ นักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยซาแลนด์ที่เยอรมนีเนี่ยแหละค่ะ พยายามจะหาวิธีทำให้มือเทียมหรือว่า bionic hand ของพวกเขาเคลื่อนไหวไปกับกล้ามเนื้อพิเศษที่สร้างขึ้นจากโลหะผสม ได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากที่สุดอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการต่อไปค่ะ
ถ้าหากว่าสิ่งที่นักวิจัยกำลังทำขึ้นในขณะนี้ประสบผลสำเร็จได้อย่างแท้จริงเราสองคน แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านที่ได้รับฟังข้อมูลแบบนี้ อยากจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็สามารถที่จะสร้างให้มันเกิดขึ้นได้จริงนะคะเพราะว่าเวลาที่ บุคคลธรรมดาทั่วไปใช้มือหรือว่าใช้อวัยวะต่างๆในร่างกายในปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกถึงคุณค่าหรอกค่ะแต่เวลาที่สูญเสียไปแล้วนะคะสำหรับผู้ที่สูญเสียมือจริงๆไปถ้าหากพวกเขาสามารถที่จะกลับมามีอวัยวะเสมือนจริงได้ใหม่แล้วใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างปกติเชื่อได้ว่านี่คือความสุขที่มากมายมหาศาลมากๆสำหรับพวกเขาขอให้กำลังใจของเราสองคนนั้นเป็นอีกหนึ่งความหวังที่จะทำให้เกิดมือเทียมที่เลียนแบบเสมือนจริงกับมือที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติได้อย่างแท้จริงนี่คือเสน่ห์ของเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมที่เกิดขึ้นทางวิทยาศาสตร์เราคงจะต้องติดตามความคืบหน้าของความสำเร็จในเรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะในช่วงหน้าเมื่อสักครู่นี้น้องปิ่นพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
GMO
ใช่
เดี๋ยวในช่วงหน้าจะมาพูดถึงประเด็นนี้ว่า GMO ที่แท้จริงที่คุณผู้ชมรู้จักที่เราสองคนรู้จักนั้นมีผลดีผลเสียกับเรามากน้อยแค่ไหนช่วงหน้ามีคำตอบในช่วงของ Most 4D สักครู่เดียวค่ะ